ป้าชื่อสกีคันเชื้อสูง เป็นคนจังหวัดนนท์เนี่ยแหละค่ะ คุณป้าก็ขายขนมปลากริมไข่เต่าสูตรโบราณนะสืบทอดมาจากคุณแม่ซ่อนกลิ่นคงเสือ ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณป้าเองนะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยก็จะขายอยู่ที่ตลาดนนท์ตลาดสดนนทบุรี โดยคุณแม่เป็นคนทำขาย คุณแม่เป็นคนทำคุณพ่อเป็นคนขาย ซึ่งจะเป็นรถซาเล้งรถซาเล้งเป็นรถ ขับ เครื่องอะนะคะ จอดอยู่ท่าน้ำนนท์ก็จะขายประจำอยู่ที่ท่าน้ำนนท์หน้าหอนาฬิกา ก็เป็นที่คุณลุงย้อมคงเสือนะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์โดยการเปิดเพลงของสุรพล เพลงขนมปลากริมไข่เต่านะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยคุณป้าก็เลยเนี่ยเป็นคนสืบทอดขนมนี้เนื่องเพราะว่าเล็งเห็นว่า ขนมโบราณเนี่ยของเราเนี่ยมันจะหายไปจากปัจจุบัน ซึ่งเด็กเด็กสมัยใหม่จะไม่รู้จักนะคะ ป้าก็จะสืบทอดอันนี้นะคะ แล้วก็ โดยการสืบทอดสูตรจากคุณแม่มานะคะ ซึ่งสูตรของเราเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ มีสูตรเฉพาะก็คือ ขนมปลากริมของเราเนี่ยเป็นสูตรโบราณนะคะ สูตร โบราณเนี่ยคือเราจะใช้แป้งข้าวเจ้าทำโดยน้ำตาลมะพร้าวเส้น ขนมของเราเนี่ยสามารถแช่เย็นได้โดยตัวขนมเนี่ยจะไม่เป็นเส้นแข็งปัจจุบันเราได้จดทะเบียนเป็นโอท็อปของจังหวัดนนทบุรี จดเมื่อปี 53 โดยจดโดยพี่เองคือสกีคันนะคะเหตุผลที่จดคือ ของเราเนี่ยอยากจะอนุรักษ์ขนมไทยโบราณ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาทานยากนะคะหาทานยาก เราก็เลย ขอขึ้นทะเบียนเป็นโอท็อปของจังหวัดนนท์เพื่อที่จะสืบให้ลูกหลานเนี่ยได้เห็นแล้วก็สืบทอดต่อไป นะคะแล้วยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ไว้ ปัจจุบันเนี่ยที่เราทำกันเนี่ยก็คือทำโดยสืบทอดมาจากคุณแม่ใช่ไหมคะ ก็จะมีเฉพาะพี่น้องทำกันเองนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เปิด ให้เป็นแฟรนไชส์หรืออะไรเราเปิดทำกันเองในภายในครอบครัวเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนนะคะ แล้วก็ตำแหน่งจุดที่ขายก็จะมีท่าน้ำนนท์นะคะ กระทรวงพาณิชย์กระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลทรวงอกมหาลัยเกษตร ปัญหา ก็คือขนมของเราเนี่ยเป็นขนมกะทิ ซึ่งการเก็บรักษาเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ ของเราเนื่องจากเป็นกะทิสดนะคะสภาพมันก็ถ้าเราไปเจอสภาพอากาศที่ร้อนจัดร้อนมากๆ ถ้าเราขายในที่ร้อนที่แบบอากาศถ่ายเทได้ไม่ดีอย่างเงี้ยนี่คือปัญหาคือขนมของเราก็จะเสียง่าย นะคะ สมัยก่อนเนี่ยจะขายเป็นถุงนะคะถุงก็คือถุงละ10 บาทแต่ปัจจุบันเนี่ยพี่มาพัฒนาขายเป็นแพ็กเกจเราทำแพ็กเกจใหม่เป็นกล่องซึ่งสะดวกกับการรับประทานและการพกพาในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็ราคาเราก็จะอัพขึ้นมาหน่อยก็คือ20 บาท นะคะ รายได้ต่อวันที่เราจำหน่ายอยู่เราขายอยู่ก็ต่อวันก็ ทั้งทุนทั้งกำไรก็ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท ขนมปลากริมไข่เต่าของเราเนี่ยของสูตรของคุณแม่ซ่อนกลิ่นเนี่ยก็ ตอนเริ่มแรกเนี่ยคุณพ่อจะออกรายการตลาดสดสนามเป้าเมื่อปี52ค้าของเราเนี่ยขนมปลากริมไข่เต่า สูตรแม่ซ่อนกลิ่น นะ เราก็มีจำหน่ายที่ ช่วงงานเทศกาลที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์งามวงวาน หรือบางทีจังหวัดนนท์จัดงานเกี่ยวกับ โอท็อปของจังหวัดนนท์เราก็จะไปออกบูธตามห้างตามเซ็นทรัลตามเดอะมอลล์แล้วก็ออก เดลินิวเมื่อปี53 เอ้ย54ออกรายการอร่อยช่อง5เมื่อปี54ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อปี52ก็ได้เชลชวนชิมเมื่อปี54ขนมปลากริมไข่เต่าแม่ซ่อนกลิ่นสูตรโบราณของเรานะคะก็ เราทำขนมสดทุกวันวันต่อวันเพราะเราคำนึงถึง สุขภาพของผู้บริโภคโดยเราจะใช้ของที่ใหม่สดทุกวันไม่มีการค้างสิ่งของ อย่างกะทิเราก็จะใช้อาศัยความ ซื่อสัตย์แล้วก็บริสุทธิ์ใจที่เราจะทำขนม ให้ผู้บริโภคเนี่ย ทานขนมอร่อยสด และเป็นสูตรโบราณเฉพาะ
Get into the black hole. Fly into the black hole. Get into the black hole. Fly into the black hole.